เอ้ยเสียงอ่อนนี่ ใครมาเสียงไปดูดิ เสียง
อะไรพี่เอ
ไม่ได้ยินเสียงอ่อนหรือไงใครมาไปดูดิ
พี่ก็ไปเองดิอยู่ใกล้แค่นี้เอง
ฉันไม่ว่างนั่งฟังเพลงอยู่
เฉียงก็เล่นเกมอยู่เห็นไหมแพ้แล้วเนี่ย
นี่ นี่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 หยุดพอกันทั้งคู่เลยเฉียงไปดูซิว่าใครมา
ได้ครับพี่แนท อุ้ย โหยพี่เออะไรใครมา อาม่า
อ้าวอาม่า
อาม่ามาได้ไงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
โอ้โหมาช่วยถือดีกว่า
อุ้ยของเยอะแยะเลย
อาม่ามาได้ไงครับเนี่ย
ก็ติดรถเขามาพอลีเพื่อนอาม่าอีจะมากรุงเทพ
อืม
อาม่าจะมากรุงเทพทั้งทีทำไมไม่บอกเฉียงเฉียงจะได้ไปรับอาม่า
อืมไม่เป็นไรอาม่าจะมาสะพาย
เซอร์ไพรส์
<laughs>
มานี่น่ารักเหมือนเดิมเลย
อันน่ะอันน่ะอาม่าซื้อของมาฝากพวกนี้เยอะแยะเลย
ไปนั่งก่อนดีกว่า อุ้ยของกินเต็มเลยอ่ะขอบคุณนะคะมา
อาม่านี่น่ารักที่สุดเลย
มาน่ารักที่สุดเลย สบายแล้วพี่แนทของกินเต็มเลย
แหมนี่เบาๆเบาๆแล้วอาม่าทำไมวันนี้มาคนเดียวได้คะแถมยังมากระทันหันด้วย
ห่วงกิน ใช่สิครับอาม่า อย่าบอกนะว่าอาม่าหนีออกจากบ้านอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าอูไม่ทำอย่างนั้นแล้ว ก็อาม่าอยู่นุ่งเบื่อเบื่อ อาม่าก็อยากจะมาซิวซิวที่กรุงเทพมั่งอ่ะ
ซิลซิล
อยู่ด้วย
โอ้อาม่าอยากจะซิลซิลที่กรุงเทพก็บอกเฉียงก็ได้ถึงจะได้ไปรับ
นี่ว่าแต่อาม่ามาถึงนี้แล้วอาม่าอยากไปเที่ยวไหนคะ
อืมนั่นไงคะอยากไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
อืม อยากไปเห็นอาม่าเห็นเพื่อนอี เซ็กอิงที่ไหนวะเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อ๋อ Terminal Twenty One
โหอาม่าอยากไปถึงเทอร์มินอลเลยอะ
อาม่าแต่ว่าที่นั่นน่ะคนเยอะมากเลยนะครับจะไหวเหรอเดี๋ยวก็หลงกันแย่เลยแถมวันนี้พี่เอกกับพี่แนนไม่อยู่ด้วย
ไม่หลงหรอกนา อาม่าอยากไปสบายมากพรุ่งนี้อาม่าก็จะกลับเลี้ยว
ทำไงดีอะครับพี่เอพี่แนทช่วยด้วยดิ
ถ้าอาม่าอยากจะไปขนาดนี้ก็อยากจะพาไปอะนะแต่ว่านัดกับเอไม่ว่างจริงๆอะกลัวอาม่าจะหลงเหมือนกันอืมอ๋อก็เอาอย่างนี้สิเฉียงก็สมัครบริการดอกจันหนึ่งสี่สี่ต่อสายด้วยเสียงให้กับอาม่าสิแค่นี้นะก็พาอาม่าไปเที่ยวได้อย่างสบายใจแล้วแหละ
ดอกจันหนึ่งสี่สี่คืออะไรครับพี่แนท
อืมเฉียง
วายวายวายไม่รู้จักอีกแล้วดอกจันหนึ่งสี่สี่บริการต่อสายด้วยเสียง เอาอะไม่รู้จักนี่เอาอะ
นี่นี่นี่
เอามา อาม่าดูดิเขาชอบแกล้ง
ตัวเองอะ ไปแซวน้องอะรู้จักเหรอฮะ
ไม่
คืองี้พี่มิกอะเขาเคยให้พี่แนทสมัครบริการดอกจันหนึ่งสี่สี่ต่อสายด้วยเสียงเอาไว้เป็นบริการใหม่ล่าสุดเลยจาก เอ เอส ที่เอาไว้โทรหาคนพิเศษสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยกดกริ้งเดียวเบอร์เดียวเนี่ยนะโทรหาได้เป็นสิบเบอร์เลยเราไม่ต้องมานั่งจำเบอร์ไม่ต้องมานั่งหาเบอร์คนที่เราจะโทรหาด้วยมานี่เดี๋ยวพี่จะสอนให้ว่าจะสมัครยังไง ก่อนอื่นเลยนะ เราก็ต้องล็อกอินด้วยเบอร์ เอ เอส สาม จี ของเราที่ e-service จากนั้นเลือกเมนูบริการดอกจันหนึ่งสี่สี่ต่อสายด้วยเสียง เพื่อสมัครหรือว่าเปลี่ยนแปลงบริการ บันทึกชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพื่อต่อสายด้วยเสียงแบบนี้ สามารถบันทึกได้สูงสุดถึง สิบ เบอร์เลยนะ
โอ้ยเจ๋งไปเลยพี่แนทดีนะเนี่ยที่ได้พี่แนทมาช่วยอาม่าครับเดี๋ยวเฉียงจะสมัครดอกจันหนึ่งสี่สี่ต่อสายด้วยเสียงให้อาม่านะครับเผื่อว่าเวลาเกิดเหตุเวลาลืมเบอร์หรือว่าหาเบอร์ไม่เจอนะครับแค่อาม่ากดดอกจันหนึ่งสี่สี่แล้วพูดชื่อเฉียงแค่นี้เองง่ายๆอาม่า
อืมกกหลอกจางหนึ่งสี่สี่แล้วชื่ออาเฉียงอ่
แม่นแล้วอาม่า
โอ้ยเก่งมาก
า
เอางี้ละกันเดี๋ยวเฉียงสมัครบริการให้อาม่านะครับนี่เฉียงมีมือถือสำรองให้อาม่าด้วยกดดอกจันหนึ่งสี่สี่
อาเฉียง
อาม่า
อืม
บันไดสูงมาก
อืมสูง โอ้ยคนเยอะด้วยนะเนี่ย
ใช่นี่ไงอาม่า Terminal ยี่สิบเอ็ดใหญ่มากเลยเนาะ
อ่าอ่า
แต่อาม่าวันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะอาม่าห้ามไปไหนเลยนะเพราะว่าถ้าหลงขึ้นมายุ่งเลยนะครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อาม่าจะว่าไปเนี่ย เราก็เดินกันมาสักพักแล้วอะ ที่เนี่ยมีร้านน้ำอร่อยอร่อยเยอะเลยเดี๋ยวเฉียงเลือกซื้อให้ อาม่าเอาน้ำอะไรดีครับ อาม่า อาม่า ว้าย อาม่าอยู่ไหนอะ อาม่า อาม่า อาม่า
อืมร้านนี้ก็สวยนะอาเฉียง อ่ะหรือว่าดีไหมเอาไปใส่ไหมอ้าว อาเฉียง ไปไหนอ่ะ หรือว่าว่าจะหลง เอ้ยว่าจะไปทางไหนดีอ่ะ โอ้ย โอ้ยอาเฉียง อ๋อ อา อาเฉียง อาเฉียงจริงๆเลยอาเฉียง อ่ะ เออทำไมอู้ไม่รับว่าแล้วอู้จะทำยังไง อ๋ออ๋อ โอ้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 จำได้แล้วจำได้แล้ว หลอกจาง หนึ่งสี่สี่ อาเฉียง
อาม่า แม่มาแล้ว
ฮัลโหล อาเฉียงอ่ะ
อาม่าอาม่าอยู่ไหนอะ
อาม่าตรงนี้อยู่ตรงชั้นใต้ดินชั้นสาม หรือมารับอาม่าหน่อยอาม่ากลัวไม่เห็นมีใครเลย ตรงชั้นใต้ลิงนะ ชั้นสามอ่ะชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามชั้นใต้ดิน
ใต้ลิงชั้นสามนะ
เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันอาม่ารออยู่ตรงนั้นนะอาม่ารอเสียงตรงนั้นนะอย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่ตรงนั้นเลยนะห้ามขยับนะอาม่า อาม่า เอ้ยเจออาม่าแล้วอาม่าหายไปไหนมา
โอ้ย
ตกใจหมดเลยอาม่าบอกแล้วว่าอย่าไปไหน
เรียนหนีว่าไปเองนะ
ไม่หนีอาม่าอยู่ข้างๆเสียงเลยโอ้
โอ้ยอาม่าตกใจ
อาม่าโล่งอกอ่ะ
ดีนะอเน็กอีให้โทรศัพท์อันนี้มา
ใช่
โอ้ยอีให้เบอร์หลอกจางหนึ่งสี่สี่อาม่าถึงโทรหาลือได้โอ้ย
เดี๋ยวกลับไปต้องขอบคุณนะพี่แนทเนาะ
ดี อ๋อ
อุ้ยโล่งอ่ะมางั้นเดี๋ยวเราไปเดินต่อนะ
อ่าอ่าไปไปไป
กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ โอ้อาม่านั่งก่อนค่ะ
เป็นไง
นั่งก่อนเลย
ของเต็มเลย
โอ้ ซื้ออะไรมามั่งเนี่ย
เนี่ย
เฉียงหลอกให้อาม่าซื้อของให้ใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ยของอาม่าหมดเลยเฉียงมาช่วยอาม่าช้อปปิ้งเลือกชุดสวยๆมาเต็มเลย
ตัวเลย
อาม่าก็ชอบมากๆด้วย
แล้วอาม่าเป็นไงคะไปเที่ยวกับเฉียงมาสนุกไหม
สนุกสนุกโอ้ชอบชอบมากเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้วอาม่าชอบ
อาเฉียงเนี่ยดูแลอาม่าดีหรือเปล่า
ก็ต้องดีอยู่แล้วสิครับเพราะว่าเฉียงนะหลานกตัญญูหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์แชทไลน์ได้ดูแลอาม่าดีมากๆเลย
โอ้โห ดูแลดีๆก็เป็นเนาะที่คนเยอะแยะแบบนั้นน่ะ ไม่หลงเลยใช่ไหมคะม่า
หลง
ฮะ
<laughs>
มันก็ต้องมีบ้างอ่ะคนมันเยอะครับแต่ดีนะที่ได้ใช้บริการดอกจันหนึ่งสี่สี่ต่อสายด้วยเสียงบริการของ เอ เอส ที่พี่แนะแนะนำเอาไว้ช่วยได้เยอะเลยครับ
ใช่ใช่กกหลอกจางหนึ่งสี่สี่แล้วพูดชื่ออาเฉียงใช่โอ้จำได้แม่งเลย
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่แนทที่แนะนำบริการเสริมของ เอ เอส ดีๆแบบนี้ไม่งั้นวันนี้เฉียงกับอาม่าแย่เลย
จ้าพ่อหลานกตัญญู
เดี๋ยวเรามาเปิดถุงช้อปปิ้งดีกว่าเนาะ
โอ้ย
มีอะไรมาฝากปะเนี่ย
เพราะเทคโนโลยีทุกวันนี้นั้นก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ มันสามารถช่วยให้หลาย ๆ เรื่องในชีวิตประจำวันของเรา หรือคนรอบข้างง่ายขึ้นตามไปด้วย อยู่ที่เราจะปรับใช้เทคโนโลยีนั้นในทางไหน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งกับตัวเราและก็คนที่เรารัก มาติดตามเรื่องราวดี ๆ แบบนี้ได้ใหม่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ยูร์สเปซ เพราะทุกรูปแบบการใช้ชีวิตเริ่มต้นที่มุมมอง วันนี้สวัสดีค่ะ